นี่ดีค่ะภารกิจพ่อใหญ่วันนี้ how you finger มือเจ็บจ้ะ weakler weakler we using talent weakler นี่ค่ะมาเสิร์ฟงานงานอีกงานหนึ่งค่ะไอเป็นคนแบบ c l o s สให้โอเคสิยง we washed the tractor อ what <laughs> อันนี้อันนี้คือรถไช่น้อยแล้วจะเนาะสิปั้นดินจ้าเพราะว่าปั้นไว้แล้วเราที่นี่ยายาก็เกิดเพราะว่านา้ำมันยังนมีน้ำด้วยจ้าัาทีนี่ไอ่ัาที่นี้ก็ได้สิปั้นอีกรอบนึงเพื่อจะเตรียมดินที่จะปลูกอ้อยอีกจ้าพอดีพญายิ่้มากเสี่ยงไปบอกบอกเพื่อน Take it I don't need me all me stop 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 Don't need me <Start, start. S 1> <Start. S 2> or me gear, do I น้ <laughs> no. คุณรู้ว่าคุณทำให้ผมใส่อืมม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  อันนี้คืออันี้อันนี้คืออันไอเอาอันยกอันนี้ขืน่าเสียงยกคือปั่นขึ้นบ่ยกขึ้นยกลงเเครื่องปั่นโรตรีโรตรีโรตรี s อ r โรตลีโอเคสตาร์ทพีดีโอพีดีโอพีดีโอหมายถึงเียพีดีโอเียพีดีโอ เป uh, ็นเป็นเผาเผาพิษพี o, yeah. ิทีโอพี T ่เด mm. ียวพ่ทโออ่ yeah. Yeah. Uh ี่โออมไม่้ออไม่้่องนต้อ้อ่ออไอ่อ่อันนั้นอ้นโอเคไไ ัน,น่นอาได้เหร็ยองเหร็นั่นแหะเออนนั้นคือน้องที่เอามาฉีดยาใหาจา้จ้ะโอเคค่ะชื่อมาจากชื่อปอ

เบบมักหลายจะมักหลายหลายแล้วนั่งยืนอันสาบอยู่ห่มเด้อจ้ะเพิ่นเฮ็ดไปยายจะน้อยแป๋วก็สิไป3มันจ้ะว้าวเ Good one, yeah? Yeah. <laughs> the best reason i've ever one. <laughs> I don't think we should plant anything in this field. Why? We still have done this for 12 months. So uh -huh? so. What? Well, <laughs> ยาไม่ได้หนาเสียนยานปลูกปลูกไอ้ ปุ้ยอ้อยป้าหนีเสร็จเอาไปอีสานนะจ๊ะเนาะปุ้ยอ้อยป้าหนีเสร็จตัวก็จังสีตัดเลื่อมตัดอ้อยจ้าอิงจ้า Hello are you done Can you ever wear it with your daughter She's p o t t i n g footprints a n all me, my me Oh my <laughs> Hang on Hang on Hang on What's that <S My <laughs> And what about here p e n Get off Do y you know h long Get off <laughs>

Uh, แกอาจจะปั road, you know, so ่นอีกพรุ <Too right. S 1> right. ่งน uh ี้นะคะก็ปั่นอีกนะคะปั่นได้หลายรอบก็จะดีสำหรับเรานะคะเพราะว่าหญ้าจะได้ตายแล้วก็เราจะได้เวลาเราปลูกอ้อยมันก็จะไม่ขึ้นมาเยอะเราจะได้แบบว่าไม่เสียเวลาทุไรทออ สอั <Two> down. Uh ่วมงยี่อิปดที huh. <down towards S 2> uh ่แกวมกค่ะทำมนจะมีนิดนึเนาะเพร o ะว่าตะวันจะลา t e าอีกแล้วนะคะเคค่ะก้องอาจจะมืดนิดนึงเนาะ Designated this as rose. Penny, this is a rose. Okay. I've got to get in there, haven't I? Yeah? That's right, it? Have we decided yet? Yeah, we don't know yet till we kill the bees first and how uh, the water. Well, oh, I know where the water is, Oh, there's a trench down there. Whoever had this, there? <laughs> before those put a trench in, so. um, Here's the trench. So the trench is here. Trench is here. อันนี้เฮียเฮียเฮียวอ renches อยู the h e r e h e s อย่ the โอเคค่ะอันนี้คือป่าที่ไม่ได้ทำอะไร